ดีครับ อยู่กับผม aKizt Channal คนเดิมนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับเกม AFK Arena นะครับ ในด่านที่ 29-13 นะครับ ตัวละครที่ใช้เลยนะครับ นี่เลยครับโลแวนสายแว้นของเรานะครับ แล้วก็ทารินสายเปรี้ยวของเราเลยจัดไป แล้วก็ไฮนะครับ damage หลักของทีมนะครับ แล้วก็หลวงพี่ลูเซียสนะครับ แล้วก็น้องเทซี่นะครับ วันนี้ที่ผมทำคลิปนี้ก็มีน้องแอร์บัสนะฮะมาให้กำลังใจผมอยู่นะครับ <laughs> โอเค งั้นเข้าไปดูเลยนะครับว่าผ่านยังไงนะครับ ไปเลย อันนี้เป็นความเร็วคูณ4นะครับ ดูไปก่อน ครับปุ้มระเบิด ปุ้ม ปุ้มระเบิด เรียบร้อยนะครับ โอเค งั้นเรามาดูกันอีกรอบนะครับว่า แต่ละตัวทำงานยังไงนะครับ โดยความเร็วคูณ2นะครับ นี่เลย ตุ้ม โอเค โลแวนเปิด ulti นะครับ เทซี่ ulti หลับทั้งทีมแล้วก็ ไฮลง ulti ตามลงอีกดอกครับ ตุ้ม หายทั้งทีมครับ เรียบร้อยนะครับ ไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับ โอเค เราไปดูตัวละครของเรานะครับว่าจัดวางยังไง แถวหน้าสุดนะครับ แถวหน้าสุดบนก็จะเป็นโลแวนนะครับ โลแวนเด็กเว้นของเรา แล้วก็ ตัวแถวหน้า ตัวล่างก็จะเป็นทารินนะครับ ส่วนแถวหลังตัวแรกเป็นไฮนะครับ แล้วก็ แถวหลังตัวกลางจะเป็นลูเซียสนะครับ แล้วก็แถวหลังตัวสุดท้ายตัวล่างสุดก็เป็นน้องเทซี่ของเรานะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้aKizt Channal ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ